ลงทะเบียนคนละครึ่ง กรุงไทยเพิ่มตัวช่วยใหม่ ให้คนยืนยันตนผ่านแอป เป๋าตังไม่ผ่าน สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยและอีกครั้งนะครับ กับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ธนาคารกรุงไทย เผยตัวช่วยใหม่ สำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนบนแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่ผ่าน หลังลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง รับ สามพัน บาท สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้ภายในคลิปกันเลยนะครับ ก่อนที่จะรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่าง หรือกด Subscribe ตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่าง ช่วยกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และหากท่านชื่นชอบคลิปนี้ ช่วยกดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการพัฒนาสื่อสาร สำหรับการจัดทำคลิปที่เป็นประโยชน์คลิปใหม่ๆให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังต่อไป และหากชื่นชอบคลิปนี้ ซึ่งคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับอีกหลายๆคนหลายๆท่าน ช่วยกดแชร์ส่งต่อให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมต่อได้ภายในคลิปกันเลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมทางด้านเพจ Facebook กรุงไทย โพสต์ข้อความเกี่ยวกับตัวช่วยที่จะทำให้ผู้ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ยืนยันผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังง่ายขึ้น โดยมีรายละเอียดดังนี้ ตั้งแต่วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา เวลา หกโมงเช้า หรือ หกจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไป ทางธนาคารกรุงไทยมีตัวช่วยสำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตน โครงการคนละครึ่งไม่ผ่าน ทำเองได้ที่ตู้ ATM สีเทา รุ่นใหม่ของทางธนาคารกรุงไทย ไม่ต้องไปที่สาขา วิธีหาตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยสีเทา ก็ง่ายๆเพียงแค่เปิดแอป Google Map พิมพ์ ATM กรุงไทย ยืนยันตัวตน นำบัตรประจำตัวประชาชน ไปทำการ หรือไปทำรายการได้ที่ตู้ใกล้บ้านของคุณได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการยืนยันตัวตนผ่านตู้ ATM กรุงไทย สามารถทำได้ดังนี้นะครับ สามารถค้นหาตู้ ATM สีเทา ที่สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านแอปพลิเคชัน Google Map จากนั้นนะครับ เลือกช่องค้นหา พิมพ์ ATM กรุงไทย ยืนยันตัวตน นำบัตรประจำตัวประชาชน ไปทำรายการที่ตู้ได้ เพียงแค่เลือกเมนู ยืนยันตัวตน ไม่ต้องใช้บัตร ATM จากนั้น ทำการยืนยันการเป็นเจ้าของบัตรประชาชน จากนั้นยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลพิสูจน์ตัวตน ทำการเสียบบัตรประจำตัวประชาชน รอระบบตรวจสอบ ข้อมูลยืนยันตัวตนของท่าน เมื่อระบบตรวจสอบ เสร็จนำบัตรประจำตัวประชาชน ออก และดำเนินการต่อบนแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลยนะครับ เพียงแค่นี้ท่านก็สามารถยืนยันตัวตนแบบง่ายๆ กันได้เลยนะครับ อย่างไรนะครับ ลองดูลองทำกันนะครับ ง่ายนิดเดียวจริงๆ ประหยัดเวลา หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ทุกๆท่านนะครับ หากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่าง หรือกด Subscribe ตัวสีแดงมุมขวาล่างเช่นกันนะครับ เพื่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจะได้รับชมคลิปสาระดีๆ และคลิปใหม่ๆ ของทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ก่อนใคร ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระ น่ารู้ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ